นี่ก็คือหน้าไดมอนด์ยามเย็นนะครับผมจะพาเดิน ดู ตลาดปอยเปตตอนเย็นอีกรอบหนึ่งว่า เขา ความมันอยู่ว่าเป็นยังไง สำหรับการเล่นผมก็คงจะหยุดไว้เพียงเท่านี้ว่าเพราะว่าผมไม่ต่อไม่เล่นไปอีกแล้ว ก็ ข้างในก็เป็นของ ทับปิกาน่าครับข้างใน ที่นี่เขาจะมีห้องพักฟรีอาหารฟรีบริการก็เขาก็คงดึงลูกค้าแหละครับ มันหลายคาสิโนหลายบ่อนก็แย่งกัน สำหรับคนที่ไม่พักในคาสิโนในช่องนั้นเขาก็จะมีอพาร์ตเมนต์เหมือนฝั่งบ้านเรา วันนั้นผมไปถามแล้วก็คือ คน มีนอนยี่สิบบาทก็มีคืนหนึ่งก็คือนอนคงจะเบียดเบียดเบียดกันในห้องรอง แล้วก็ห้าสิบบาทก็มีครับสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้องแอร์ห้องใครห้องมันสี่ร้อยก็ห้องพัดลมประมาณนั้น แล้ว ถ้าเดินเข้าไปข้างในก็โรงแรมที่เห็นโรงแรมนะครับก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันก็ไม่แพง ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ ถ้าเราไม่อยากนอนในคาสิโนส่วนมากคนก็มาโลชิก หรือเช่าห้องคาสิโนพันสี่พันห้าแต่โรงแรมห้าร้อยก็เดินมาไม่ถึงสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร ถ้าจะเดินเข้ามาพักแล้วคน งานข้างในนี่ก็ยังพูดไทยได้อยู่ครับเพราะว่ามันติดชนแดนไม่ต้องกลัวว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่คนเขาก็ไม่อยากเดินอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมจะให้ชมบรรยากาศยามเย็น ช่วงเขาจะเลิกงานครับของ ปอยเปต ก็เห็นรถพ่วงบรรทุกสินค้า ก็จากฝั่งไทยครับทะเบียนไทยเขาก็ขนส่งสินค้าเข้ามา ก็ส่วนมาก ของที่เขมรเขา สินค้าอุตสาหกรรมเขาจะยังผลิตเองใช้ เองยังไม่ค่อยได้ครับส่วนมากมาจากฝั่งตลาดไทย ก็ วันนั้นที่ผมเข้าเดินดูตลาดทั้ง น้ำพันธุ์พืชปลาแดกปลาร้าน้ำปลามีจากฝั่งไทยทั้งนั้นที่วางขายในตลาดเขา อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือโรงแรมครับที่บอกว่าคืนละห้าร้อยบาท นะครับ ถ้าใครไม่อยากพักในคาสิโนนั่นก็โรงแรม ฝั่งนั้นก็จะเป็นบ่อนคาสิโนเหมือนกันแต่เป็นบ่อนไม่ใหญ่ เมื่อก่อนตม.เขา อยู่ตรงนี้ครับเขาย้ายออกไปข้างนอก อันนี้ก็เป็นโรงแรมครับ Holiday หรือ hotel ประมาณนั้น นี่ก็เป็นอีกช่วงที่เดินเข้ามาลึกอีกสักหน่อย แล้วก็เลยเข้าไปก็เป็นโรงรับจำนำคนเต็มเพียบเลยยังอยู่ช่วงหน้าของไดมอนด์ครับเดินเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็จะเห็น คาสิโนเล็กๆกระจัดกระจายอยู่ก็ เห็นรถ ที่จอดนี้ก็คือรถโดยสารไว้เขาหาโดยสารสำหรับการเดินทางก็บ้านเราก็คงเป็นแท็กซี่แหละครับ ของเขายังไม่มีแท็กซี่แบบบ้านเราแบบจิตที่โอ้ยของหล่น จิตจะลักษณะ เขาก็หาผู้โดยสารที่เดินเข้าเดินออกเอง ส่วนรถตุ๊กๆนั่นก็เหมือนตุ๊กๆบ้านเราแต่ออกแบบคนละดีไซน์ที่แรกผมนึกว่า รถรับคนเข้าคาสิโนอย่างลักกี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ติดโฆษณาเฉยๆครับผมนึกว่า รถโดยสาร น่ะที่เห็นเขาก็ยืนรอ ผู้โดยสารเขาหาคุยหาถามเองว่า ไงเนี่ยรถทะเบียนจากจังหวัด อะไรอะ รถพ่วง ก็ส่วนมาก อาหารแบบหมูหันโอ้หมูย่าง ทำเป็นขา ขาโชว์ไว้เลยที่เห็นรถรถตุ๊กๆเนี่ยถ้าคุยกันรู้เรื่องก็ว่าจะจ้างขี่เมาขี่ไปตลาดอยู่ครับมันมันคุยไม่รู้เรื่องลองลองถามดูแล้ว ก็เลยไม่มันไม่มีประโยชน์ว่า เราจะบอกไปไหนไปไหนเขาก็ไม่รู้เรื่อง ก็ส่วนเข้ามานี้ช่วงบรรยากาศของเขากำลังจะเลิกงานนะครับ ดู บรรยากาศ ก็เยอะอยู่พอสมควรรถ มอไซค์ก็เยอะอยู่ครับ เนี่ยครับตลาดนัดภาษาไทยชัดเจนเลยตลาดคนไม่เยอะเท่าไหร่ คนไม่ค่อยมาก เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างใน ชมบรรยากาศ อาจจะไปถึงตลาดเย็นเขาว่าตลาดเย็นเขามีอะไรขาย ก็เดินมาสักพักหนึ่ง ก็คงจะถึงทางแยกเข้าตลาดครับ ส่วนบรรยากาศยามเย็น จะสังเกตว่าเป็นเป็นมอเตอร์ไซค์มันเยอะกว่าเยอะ เทียบสัดส่วนกับรถใหญ่ก็เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจ ของทางนี้เขา มัน บางคนบางกลุ่มเขายังเข้าถึงตรงนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าราคามันสูง จะมีแต่มอเตอร์ไซค์วิ่งกันเต็มถนนเหมือนกันส่วนรถที่เห็นวิ่งสินรถสินค้ามีแต่จากฝั่งไทยทั้งนั้นเลย ครับ นานๆจะเห็นรถใหญ่เข้ามาทีหนึ่งอันนี้ก็คือเข้ามาข้างในแล้วนะครับใกล้ถึงตลาดแล้ว ที่เห็นกำลังจอดนี้ก็คือรถโดยสารนะครับที่ว่า หาผู้โดยสารตามข้างทางเขาเหมา ก็เหมือนรถแท็กซี่ ประมาณนั้น นี่รถ ที่จอดอยู่นั่นก็ใช่ครับแล้วแล้วแต่เขาจะคุยกันไปอะไรประมาณ อันนี้ก็คือรถขนสินค้าก็มีคน วายยก เผื่อมันต่ำกว่าสายไฟครับ อ่าดูนะครับ นะรถขนสินค้าก็ จากฝั่งไทยพระนครศรีอยุธยา อันก็ไทยแลนด์กรุงเทพมหานครครับ มันต้องทำป้ายทะเบียนแบบ โชเฟอร์โชเฟอร์ทักทายโชเฟอร์พี่คนไทยเขาดูออก ก็ มาช่วงนี้เป็นแยกก็รถจอแจหน่อย ก็ประมาณผมก็จะรอข้ามถนนผมก็เสียวครับ ตรงนี้รถจะเยอะอยู่พอสมควร เขาเขาเขาวิ่งรถคนละด้านกับกับเราผมก็เลยลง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 ว่ามันเดินยังไง สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวด้วยนะครับอาจจะไร้สาระ หน่อยหนึ่งตาม ที่ไป นึกอยากเจาะอยากไปตรงไหนก็ไปนะเด็กเขาก็มอง <laughs> เด็กนักเรียนครับ จะรอข้ามถนน ร้านลงรับจำนำร้านขายทองของเขาก็คนคึกคักอยู่เยอะพอสมควรแล้วก็ที่อยู่กับร้านขายทองต้องมีก็คือร้านรับเปลี่ยนแลกเงินครับ